จะเลี้ยงในห้องพักหรือคอนโดแต่ไม่ใช่ว่าตอนลูกป้อนฟอร์พัดกับ cockatiel นี้จะไม่เสียงดังนะ เขาเสียงดังนะทุกคนแต่ไม่ได้เสียงดังแบบนานมากๆอ่ะ ถ้านานสุดๆพี่ให้หนึ่งนาทีนะ ในสำหรับลูกป้อนของ cockatiel แล้วก็ฟอร์พัดที่พี่เลี้ยงมา ก็จะเสียงดังในเฉพาะที่เวลาเขาหิวแต่ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่ๆ ถ้าเราป้อนในหนึ่งนาทีนั้นเขาก็จะเลิกร้องแล้วก็เลี้ยงสบายในส่วนของตัวโตแล้วหรือคนเคยสงสัยกันไหมครับว่านกแก้วสายพันธุ์อะไรน่าเลี้ยงที่สุด วันนี้ผมมีมาแนะนำห้าสายพันธุ์เลยนะ โดยห้าสายพันธุ์นี้เป็นความคิดของผมเองแล้วก็ผมได้เลี้ยงมาหมดแล้วนะห้าสายพันธุ์ที่ผมจะมาแนะนำทุกคนบอกเลยว่าน่าเลี้ยงสุดๆเลยนะครับ มีทั้งพูดได้เชื่องสามารถปล่อยบินอิสระได้เลยนะทุกคน โอเค ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนกแก้วน่าเลี้ยงที่สุดเลยนะสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าห้าสายพันธุ์ที่ผมเลือกมานี้ทั้งพูดได้อ่อนไหวขี้ตกใจขี้ดื้อมึนสุดๆเลยนะทุกคนห้าสายพันธุ์นี้ผมคิดว่าต้องมี ถูกใจทุกคนแน่นอนเลยนะครับ โดยผมจะแยกออกส่วนของนกแก้วที่ดูเบาบาง เชื่องขี้ตกใจขี้อ้อนร้องเพลงได้นะ แล้วก็สามารถพูดได้นิ่งเงียบแต่ดื้อสุดๆเลยนะ แล้วก็เสียงดังสุดๆ ในส่วนของที่สามนี้ก็จะเป็นในส่วนของดื้อมึนจิกกัดครบรสทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับทั้งนี้ในส่วนของนกแก้วน่าเลี้ยงที่ผมจะมาอัปเดตห้าสายพันธุ์ให้ทุกคนได้ทราบกันนี้ก็เป็นในมุมมองของผมเองว่าทุกคนน่าจะสนใจในห้าสายพันธุ์ที่ผมจะนำเสนอหรืออัปเดตให้ทุกคนได้รู้ในส่วนของลักษณะลำตัวนิสัยดื้อมึนไหมปล่อยบินได้ไหมแล้วก็เชื่องไหมแล้วก็ขี้ตกใจไหมคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับโอเคครับในส่วนของสองสายพันธุ์แรกก็จะเหมือนกันเลยนะแต่แตกต่างกันแค่ลักษณะลำตัวหรือขนาดนั่นเองซึ่งจะเป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนั่นก็คือนกแก้ว cockatiel แล้วก็นกแก้วฟอร์พัดนั่นเองซึ่งนกแก้วสองสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะมีลักษณะนิสัยเหมือนกันขี้อ้อนขี้เล่นเหมือนกันเลยนะแต่เขาจะขี้ตกใจง่ายแล้วก็หวาดกลัวได้ง่ายในส่วนของเนื้อสัมผัสนะที่พี่สัมผัสทั้ง cockatiel แล้วก็ฟอร์พัดมานะในส่วนของการสัมผัสสองสายพันธุ์นี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์พัดหรือ cockatiel นะทุกคนดูเนื้อสัมผัสเขาจะดูบางเบาดูเบาบางนะทุกคนไม่ได้ดูแบบแข็งกระด้างเหมือนพวกนี้นะนี่เห็นไหมตัวส้มๆเขาจะดูเบาบางขนนุ่มๆแล้วก็ดูแบบ อ่อนไหวง่ายแล้วก็ขี้กลัวในทุกๆสิ่งเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนว่าทำไมพี่ถึงจะมานำเสนอในส่วนของนกที่เบาบาง แล้วก็เชื่องแล้วก็สามารถร้องเพลงได้นี้ ซึ่งนกแก้ว cockatiel กับ forpus นี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะในส่วนของใครที่อยากจะเลี้ยงในห้องพักหรือคอนโดแต่ไม่ใช่ว่าตอนลูกป้อน forpus กับ cockatiel นี้จะไม่เสียงดังนะ เขาเสียงดังนะทุกคนแต่ไม่ได้เสียงดังแบบนานมากๆอ่ะ ถ้านานสุดๆพี่ให้หนึ่งนาทีนะ ในสำหรับลูกป้อนของ cockatiel แล้วก็ forpus ที่พี่เลี้ยงมา ก็จะเสียงดังในเฉพาะที่เวลาเขาหิวแต่ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่ๆ ถ้าเราป้อนในหนึ่งนาทีนั้นเขาก็จะเลิกร้องแล้วก็เลี้ยงสบาย ในส่วนของตัวโตแล้วหรือเข้าวัยวีนี้ก็จะเลี้ยงแบบสบายๆเลยทุกคนเห็นไหม ก็จะเหมือนกันมากๆเลยแค่ต่างกันในลักษณะลำตัวหรือขนาดลำตัวนั่นเอง ขนาดลำตัวของ forpus เดี๋ยวพี่จะยกของอ่าหงหยกมานะ พี่ก็เลี้ยงคู่กันเห็นไหม forpus นี้จะตัดหางออกไปก็จะเป็น forpus เลยนะทุกคนเห็นไหม เขาก็จะบินได้แล้วก็พี่ก็เลี้ยงคู่กับหงหยกนะทำไมถึงไม่เลี้ยงคู่กับ forpus forpus พี่อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ในส่วนของสองสายพันธุ์นี้ ราคาก็จะประมาณเหมือนกันเลย forpus ก็จะเริ่มที่ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน แล้วก็ถ้าสีสวยๆขึ้นไปอ่ะก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทขึ้นไปเลยนะครับ ในส่วนของ cockatiel cockatiel ราคาที่แบบตัวพิเศษแบบขาวตาแดงหรืออะไรก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของตัวธรรมดานี่ก็จะอยู่ที่หลักร้อยเหมือนนกแก้ว forpus อ่าสีเขียว สีฟ้า สีขาว สีเหลืองนั่นเองทุกคน เป็นไงกันบ้างในส่วนของสองสายพันธุ์นี้ cockatiel forpus นี้ก็ปล่อยบินอิสระได้เหมือนเพื่อนๆตัวอื่นนะแต่เหมือนที่พี่บอกไปว่าข้อเสียของเขาคือตกใจง่ายอ่อนไหวแล้วก็ขี้กลัวเพราะว่าอะไรใช่ไหมเวลาเราปล่อยบินอิสระนี้เขาเชื่องกับเราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเขาได้ตกใจนี้ หกถึงเจ็ด วินี้เขาบินเตลิดขึ้นไปบนสายไฟหรือบนต้นไม้หรือที่อื่นๆนะทำให้ตกใจง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน ทั้งนี้ก็ควรระมัดระวังนะใครที่อยากจะเลี้ยงสองสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น cockatiel forpus นี้เขาตกใจง่ายเราก็ต้องรับมือในส่วนนี้เวลาออกไปข้างนอกก็ใส่สายจูงได้เลยนะครับ ราคาก็จับต้องง่ายเริ่มตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปเลยนะครับ ในส่วนของสายพันธุ์ที่สามก็จะแตกต่างจากสองสายพันธุ์แรกที่พี่แนะนำไปนะ เขาจะดูนิ่งๆ เงียบๆขี้อ้อนแต่เสียงดังนะ เวลาเขาเสียงดังนี้เสียงดังมากๆเลยนั่นก็คือนกแก้ว ringneck นั่นเองซึ่งนกแก้ว ringneck นี้ก็ข้อพิเศษของเขาก็สามารถพูดได้เลยนะครับ เขาก็จะมีลักษณะลำตัวประมาณนี้โอ้ทุกคนพี่ก็ได้ขีบปีกเขาไว้นะดูทุกคนจะตัวใหญ่มากๆแล้วขี้อ้อนเวลาเขาอ้อนนี้คืออ้อนสุดๆแต่เวลาเขาไม่ให้จับนี้ ก็คือไม่สามารถที่จะจับได้เลยนะครับดูในส่วนของลักษณะลำตัวหรือขนาดลำตัวของเขาก็จะใหญ่กว่า sun conure cockatiel green cheek นี้ ลิงเน็ตของเราตัวโตกว่าพวกนี้แล้วก็เสียงดังมากๆเลยนะครับแต่สามารถเลี้ยงกับคอนโดห้องพักได้ไหมจริงๆลิงเน็ตก็เลี้ยงได้แต่ว่า เขาร้องเสียงดังมากๆเลยนะแต่การร้องของเขานี้จะนานๆครั้งร้องทีนึงนะทุกคนก็จะตัวใหญ่แล้วก็เป็นนกแก้วหางยาวปีกสวยนะเวลาเขาบินนี้ก็คือแบบบินสวยมากๆเลยในส่วนของราคาของเขานี้ก็จะประมาณถ้าอยู่ในฤดูของเขาก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยนะแต่ตอนนี้ถ้าใครอยากจะเลี้ยงนกแก้วลิงเน็ตนี้ในส่วนของราคาก็จะแพงขึ้นมามากๆเลยนะตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเลยนะแต่ว่า เขาก็จะมีหลากหลายสีเหมือนกันสีของเขาก็จะมีสีเขียวเหลืองขาวฟ้าดำเทาเยอะแยะมากมายเลยนะในส่วนของลิงเน็ตนั่นเองทุกคนแล้วก็เขาสามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับตัวผู้จะมีแหวนที่คอส่วนตัวเมียจะไม่มีเลยนะครับนิสัยของเขาก็นั่นแหละจะอยู่นิ่งๆเงียบๆขี้อ้อนแล้วก็ร้องเวลาร้องก็เสียงดังมากๆแต่เขาก็ชอบแทะเหมือนกันนะจิกกัดเจ้าของนะทุกคนดูมันเขี้ยวมากๆเลยแล้วก็เขาเป็นนกที่ติดเจ้าของเหมือนกันเลยนะครับถ้าเลี้ยงรวมกับ sun conure green cheek นี้ก็เข้ากันได้ดีเลยนะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนในสายพันธุ์ที่สามนี้เขาก็สามารถพูดได้พูดเก่งนะแต่เขาจะเริ่มพูดตั้งแต่เก้าเดือนขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโตแต่ว่าถ้าตัวโตเต็มวัยก็น่าจะประมาณสองปีนะทุกคนก็พร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับถ้าสองปีขึ้นไปก็พร้อมผสมพันธุ์แล้วก็พูดเก่งมากๆเลยนะครับในส่วนของสายพันธุ์ที่สามใครที่อยากจะเลี้ยงนี้ผมก็แนะนำนะดูทุกคนเวลาไม่สนใจเราอ่ะเขาจะอินดี้มากๆแล้วก็อยู่เงียบๆนะทุกคนไหมชอบแกะชอบแทะมากๆเลยนะครับดูจุ๊บ
A few moments later.
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนผ่านมาสามสายพันธุ์แล้วทุกคนว่ายังไงบางสายพันธุ์ก็พูดไม่ได้บางสายพันธุ์ก็ร้องเพลงเก่งมากๆเลยนะเนี่ยตัวนี้ร้องเพลงเก่งมากๆเลยนะในสายพันธุ์ที่สี่แล้วก็สายพันธุ์ที่ห้านี้ก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่ร้องเสียงดังดื้อสุดๆมึนสุดๆจิกกัดเป็นว่าเล่นจิกกัดเจ้าของด้วยนะทุกคนแล้วก็ราคาก็ตั้งเริ่มตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปจนถึงหลักพันเลยนะครับนั่นก็คือนกแก้ว sun conure แล้วก็ green cheek ของเรานั่นเองดูทุกคนดื้อสุดๆเลยนะในสำหรับสายพันธุ์ที่สี่ที่ห้านี้พี่ก็อยากจะแนะนำว่าใครที่อยากจะเลี้ยงก็คิดดีๆหน่อยนะทุกคนดูดูแบบนี้เลย นิสัยเหมือนกันมากๆเลยนะแค่ต่างแค่ขนาดตัวจะงอยปากหรือเสียงนั่นเองทุกคนดูแล้วก็เขาสามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยนะในสองสายพันธุ์นี้ทุกคนแต่ สองสายพันธุ์นี้เขายังอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลคอนัวเลย ตระกูลคอนัวก็มีหลากหลายเลยนะครับ crimson conure green cheek conure sun conure นั่นเองซึ่งที่พี่แนะนำมาสองสายพันธุ์นี้เวลาเราไปเดินตลาดสัตว์เลี้ยงอ่ะ เราสามารถเจอได้ง่ายนะลูกป้อนของ sun conure หรือ green cheek อ่ะเจอได้ง่ายใครที่ชอบแบบสีสันหลากหลายก็แนะนำเป็น green cheek ราคาเริ่มตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปเลยนะครับเขาจะเป็นในสายสีเขียวแล้วก็สายสีฟ้านั่นเองซึ่งจะหลากหลายกว่า sun conure ในส่วนของ sun conure นี้ก็จะเริ่มที่ สองพันห้าร้อย ซึ่งเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยถ้าผัดขนก็จะเหลืองมากกว่านี้นะ ในส่วนของลูกป้อนเวลาโตขึ้นปีกเขาจะเขียวทุกอย่างจะเขียวนะแต่ถ้าโตขึ้นมีสีเหลืองเยอะแยะแล้วก็จะงอยปากสีขาวเขาเรียกว่าติด pied เลยนะครับติด pied จะแพงขึ้นมาหน่อยเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทจนไปถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับทุกคนในส่วนของนิสัยพี่ก็ไม่อยากจะพูดถึงนะเพราะว่าเขาดื้อจิกกัดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าพี่พูดไปแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาดื้อเสียงดังจิกกัดติดเจ้าของมากๆเลยนะถามว่าเสียงใครเสียงดังสุดสองตัวนี้ sun conure นะครับ sun conure เสียงดังมากๆเลยไม่ต้องเรียกว่าร้องเรียกว่าแหกปากเลยทุกคนเขาจะตาโตจนงอยปากใหญ่นะเห็นไหมสีสันเขาก็จะโดดเด่นมากๆดูขนาดพี่พูดขนาดนี้เขาก็ยังอยากจะเล่นปากกาอยู่นะนี่แหละประมาณนี้เลยดื้อสุดๆเลยนะครับใครที่อยากจะใครที่อยากจะเลี้ยงก็คิดดีๆเลยนะครับในสองสายพันธุ์นี้ส่วนของการปล่อยบินอิสระดีทั้งสองเลยดีทั้งสองเลยทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงเลยนะครับถ้าใครกลัวหายในช่วงของวัยบินก็ขีบปีกไว้ได้เลยนะครับสองสายพันธุ์นี้ดูน่ารักสุดๆเลยนะ นี่ไงที่พี่ว่าทำไมอ่านกแก้ว ringneck ถึงอินดี้เห็นไหมเขาเล่นตัวเดียวอยู่หลังอ่า cockatiel ของเราเห็นไหมเขาค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวอื่นได้ง่ายแต่เขาจะอินดี้เห็นไหมเขาก็จะเล่นตัวเดียวอยู่นี่เขามีเพื่อนพี่นี่แหละเป็นเพื่อนของเขานะทุกคนโอเคในส่วนของสายพันธุ์ที่สี่ที่ห้านี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วนะพี่ก็ไม่แนะนำอะไรหลากหลายแค่เตือนไว้ว่ามันดื้อสุดๆเลยนะก่อนที่จะเลี้ยงก็คิดดีๆเลยนะครับโอเคในช่วงท้ายนี้พี่ก็อยากจะฝากไว้ว่าการเลือกซื้อลูกป้อนนะให้เราดูดีๆไม่ว่าจะเป็นตาจะงอยปากเบี้ยวไหมตาเห็นไหมถ้าตาปกติเขาจะไม่มีรอยสีแดงรอยยุงกัดที่ตานะแต่ถ้ามีอย่าเพิ่งเอานะพี่กลัวเขาจะตาอักเสบหรือโดนยุงกัดได้นั่นเองเพราะว่าถ้าโดนยุงกัดนี้ตาเขาจะอักเสบได้เลยนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงเลยว่าจะรักษายังไงหรือการ หรือมีวิธีเลือกลูกป้อนอย่างไรนะครับ ก็เลือกกันดีๆนะครับใครที่เลี้ยงอยู่แล้วถ้าไปเอาลูกป้อนมาเพิ่มก็อย่าเพิ่งให้เขาเล่นด้วยกันนะแยกกันประมาณหนึ่งอาทิตย์ไว้ก่อนนะเผื่อเขามีโรคอะไรติดมานะครับใครมีความคิดเห็นในห้าสายพันธุ์ที่ผมแนะนำไปก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างกินลูกกินอาหารลูกป้อนอะไรอยู่ยังไงต้องกกไฟไหมก็คอมเมนต์ลงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับไปละเด้อดูทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะเห็นไหม
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่